รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มันก็จะมาเริ่มรู้สึกแตกต่างตอนเข้าเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ย
เพราะเพื่อนเรียนได้แล้วเราเรียนไม่ได้แล้วคราวนี้
ใช่ค่ะก็คือพอแม่พาพอถึงเกณฑ์ปุ๊บพาไปสมัครเรียนก็ไม่มีโรงเรียนรับเลยพ่อแม่เขาจ้างลูกเขามาเรียนนะไม่ได้จ้างให้มาช่วยเราดูแลยกเราขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเปลี่ยนห้องเรียนจะทำยังไงคือเรื่องเดินทางอ่ะยากมากกับการไปทำงานที่เราใฝ่ฝันเนี่ยถ้าเขาผิดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องยอมนะเพราะว่าเขาอุตส่าห์มาเลือกเราใช้คำว่าอุตส่าห์เลยนะคะอุตส่าห์มาเลือกเราแล้วอย่างเงี้ยจริงๆเขาเป็นคนปกติเขาสามารถเลือกผู้หญิงได้เยอะแยะ
ค่ะ อืม อืม
เพราะความใส่ใจคือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์ สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการกัลยายลนะคะรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมได้รู้จักและเข้าใจสตรีพิการมากขึ้นนะคะวันนี้เช่นเคยนะคะเรามีสตรีพิการท่านหนึ่งนะคะมาเป็นแขกรับเชิญของเราเราจะมาเปิดมุมมองประสบการณ์ของเธอกันค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นให้แนะนำตัวกันก่อนดีกว่านะคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อศิริพรจิรธนกุลนะคะชื่อเล่นชื่อกระปุกค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ กระปุกเนี่ยคือทุกคนเนี่ยมีเรื่องราวของตัวเองนะคะกระปุกก็เช่นกันนะ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวถามก่อนว่ากระปุกพิการมาตั้งแต่กำเนิดเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อคุณแม่บอกว่าคือคุณแม่เล่าให้ฟังว่าตอน6เดือนพาไปหาหมอค่ะเพราะว่าเป็นไข้ท้องเสียแล้วก็เมื่อก่อนมีไข้ขึ้นสมองอักเสบเขาก็เลยคิดว่าจะเป็นโรคนี้หรือเปล่าก็เลยเจาะไขสันหลังเอาน้ำไปตรวจแต่พอหลังจากเจาะเนี้ยก็ขาไม่มีแรง
อืม
ใช่ประมาณ6เดือนนะคะตอนนั้น
อืม คือคุณแม่เห็นเลยว่าพอเจาะปุ๊บแล้วขาไม่มีแรงเลย
ใช่เพราะว่าแม่บอกว่ากำลังร้องกำลังดิ้นๆอยู่อะค่ะขาดิ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเจาะไปปุ๊บขาทิ้งเลยคือแบบนิ่งไปเลย
ค่ะ อืมอันนี้จะเป็นมุมมองของทางน้องครอบครัวนะคะแล้วก็ทางน้องกระปุกเองเนี่ยที่เป็นผู้สูญเสียแต่ว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
ด้วยกระบวนการทางการแพทย์เราไม่รู้เนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างอันนี้พูดกลางๆเอาไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไม่อยากจะโทษหมอซะทีเดียวในที่สุดแล้วเนี่ยก็คือทำให้แบบพิการเนาะจากเดิมทีซึ่งเราก็มีอนาคตว่าเราน่าจะเดินได้เนาะแต่ตอนนี้ชีวิตเราเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนไปเลย
จากใช่ไหมจากเดิมทีที่แบบว่าน่าจะแบบโตขึ้นตามระยะเวลาเดินได้ขึ้นตามจังหวะชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือแบบเราก็เลยเดินไม่ได้อ้าวแล้วใช้ชีวิตยังไงอะคะน้องคะ
ใช่ค่ะ คือตอนแรกก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างค่ะ
อืม
เพราะเราไม่เข้าใจว่าอันเดินหรือว่าไม่เดินคือต่างกันยังไง
ค่ะ
มันก็จะมาเริ่มรู้สึกแตกต่างตอนเข้าเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่
อาอือฮึเพราะเพื่อนเรียนได้แล้วเราเรียนไม่ได้แล้วคราวนี้
อ่า ใช่ค่ะก็คือพอแม่พาพอถึงเกณฑ์ปุ๊บพาไปสมัครเรียนก็ไม่มีโรงเรียนรับเลย
ค่ะ โอ้โฮ
คือเขาบอกเลยว่าเขาดูแลไม่ได้ไม่สะดวกดูแลอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราไม่สามารถที่จะอ้างกฎหมายอะไรได้เหรอเพราะมันเป็นกฎหมายนะกฎ
มันก็20กว่าปีมาแล้วตอนนั้นมันยังแบบ
ยังไม่มีกฎหมายชัดเจน
ใช่ยังไม่มีรองรับสำหรับตรงนี้
อืม
ค่ะ
อ้าวแล้วทำแล้วก็คือในที่สุด
ในที่สุดก็เลย
ได้ไปเรียนที่ไหนไหม
มีคือคุณแม่เขารู้จักกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มาบอกว่ามีโรงเรียนของคนพิการนะอยู่ตรงปากเกร็ดก็คือหนูอยู่สมุทรปราการแต่ว่าคือต้องมาอยู่ปากเกร็ดก็มาอยู่โรงเรียนประจำแทน
ค่ะ ศรีสังวาลย์ อ๋อ ค่ะ อืมเฮ้ยอันนี้เนี่ยคือ
ใช่
<tsk> เป็นปัญหาสำหรับคนพิการ ทางการเคลื่อนไหวนะทางแบบ
มากค่ะ
ร่างกายอย่างเราเนาะ
ใช่เพราะว่าการคือเวลาไปหาที่เรียนน่ะยากมากเลย
เออคือจริงๆแล้วมีที่เรียนนะแต่ว่าคือที่โรงเรียนเนี่ยมีเยอะแยะไปแต่ว่าเราอะขึ้นไปเรียนไม่ได้
ใช่ค่ะ
เออแล้วเราก็เดินทางไปยากด้วย
ใช่
เออแล้วอันนี้คือแล้วในที่สุดคือกระปุกมาเรียนที่ไหนอะคะ
โรงเรียนศรีสังวาลย์ค่ะโรงเรียนของสมเด็จย่าอยู่ตรงปากเกร็ดแล้วก็คือเป็นโรงเรียนประจำก็จะมีแต่คนพิการทั้งชายหญิงเรียนอยู่ในนั้นนะคะมีถึงม3
อืม อา ค่ะ อ๋อปุกก็เรียนถึงม3
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปต่อที่ไหนต่อไหม
อ๋อตอนต่อนี่ลำบากยิ่งกว่า คือพอตอนต่อก็คือไปหาคือหนูอะอยากเรียน3ม4ม5ม6 เหมือนคนอื่นๆ
เออ เออ ค่ะ
คือไม่อยากไปสายอาชีพจริงๆมันมีสายอาชีพอยู่ที่พัทยาที่รับคนพิการแต่เราอะอยากเรียน4
อืม อืม ค่ะ
5 6
ค่ะ
เราก็เลยบอกแม่ว่าพาไปสมัครเรียนโรงเรียนปกติหน่อยโรงเรียนอื่นๆ
อืม
ก็ไม่มีที่รับเหมือนกันเขาก็ให้เหตุผลว่าคือสถานที่เขาไม่สะดวกไม่มีคนมาไม่มีครูมาคอยดูแลอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
แล้วมาที่ต่างๆเขาก็จะบอกเหมือนกันหมดแล้วพอมาที่สุดท้ายเขาก็จะพูดว่าอ่ะ เนี่ยพ่อแม่เขาจ้างลูกเขามาเรียนนะไม่ได้จ้างให้มาช่วยเราดูแลยกเราขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเปลี่ยนห้องเรียนจะทำยังไง
อืม นี่คือคุณครูพูดเหรอ อาวุธคืนจากคุณครูเฮ้ยมันต้องมีจิตสำนึกอะเนาะ
<chuckles> คือ
ของการเป็นครูอาแล้วในที่สุดทำไงคะ
หนูก็เลย บอกว่าขอหนูเรียนก่อนขอหนูเรียนก่อนละกันถ้าหนูไม่ได้หนูไปเองแต่ว่าตอนแรกหนูให้ผลว่าเดี๋ยวมีคนมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ไปมาๆก็ไม่มีนะคะหนูก็มาแล้วก็มาให้เพื่อนช่วยยก <chuckles>
อืม ค่ะ แล้วเพื่อนโอเคเหรอ
เพื่อนโอเคค่ะแต่ว่า
ยกจนถึงม6นะ
ใช่แต่ว่าก็จะปรับเปลี่ยนกันไปแล้วก็คือ แย่ตรงที่ว่าพอดีเพื่อนน่ะผู้หญิงหมดแล้วเรียนของหนูเรียนสายฝรั่งเศสก็เลยจะมีแต่เพื่อนผู้หญิงก็จะลำบากหน่อยแต่ว่าก็ดีคือเพื่อนผู้หญิงก็ไปให้เพื่อนผู้ชายมายกอีกทีหนึ่ง
อืม <chuckles>
<laughs> ประมาณนี้
เออ มาจบสูงสุดที่ไหน
จบมหาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ
อ๋อก็มาเรียนต่อที่ธุรกิจบัณฑิตด้วย
ป.ตรี
ว่าอันนี้เขามีสิ่งอำนวยความสะดวก
ไม่มีเหมือนกันตอนแรกไม่มีแต่พอเราเข้าไปแล้วอะค่ะอันเนี้ย
อา เขาเลยทำ
ใช่
<chuckles>
<laughs> ก็เลยค่อยๆมีขึ้นมา
เฮ้ยแต่อันนี้คือต้องขอบคุณ ทางธุรกิจบัณฑิตนะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
คือเขาอาจจะเป็นเอกชนเนาะ
ใช่ค่ะ
ส่วนของเราเนี่ยเราอยู่รัฐบาลมาตลอดนะเขาก็เหมือนแบบ
ใช่ใช่
เขาก็ไม่ได้ทำเนาะทุกอย่างคือตามงบประมาณหรือเปล่าพี่คิดว่านะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นเอกชนก็ จัดทำได้ทันทีคือคนน้อยคนนะที่เป็นผู้หญิงแล้วจบปริญญาตรีได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
หนูมองว่าเข้าการศึกษาค่ะเข้าถึงยากถ้าเอาจริงๆแล้ว ยิ่ง ถ้าเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วพิการด้วยอย่างเงี้ยโอกาสเรียนน้อยมากค่ะเพราะลำพังในกรุงเทพที่เขาจะรับจริงๆอะก็ยังน้อยเลย
อืม
ไหนพอสมมุติโรงเรียนตรงนี้รับแต่บ้านเราอยู่อีกที่หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
การเดินทางก็ไม่สะดวก
มันควรที่จะต้องเป็นยังไงในความเห็นของกระปุก
ในความคิดของหนูคือจริงๆแล้วการศึกษาเป็นเรื่องพื้นฐานน่ะค่ะทุกคนควรได้เรียนเหมือนๆกันไม่ว่าจะพิการหรือปกติอย่างเงี้ยก็คือควรจะมีอย่างน้อยแล้วกระจายไปทุกจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่เอะอะอะไรสมมุติคนพิการน่ะส่วนใหญ่เขาก็จะให้เรียนกศน
อืม
สมัยก่อนกศนอย่างแกก็กศนหมดเลย
ค่ะ
ซึ่งมันไม่เหมือนกับหนูรู้สึกว่ามันไม่ได้ประสบการณ์เท่ากับเราไปเรียนกับเพื่อนกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างน้อยเรามีสังคม
ใช่ คือในความเห็นของหนูคือน่าจะ มีการ เข้าถึงของ ระบบการศึกษาอะค่ะ คือยิงตรงไปเลยว่าอะ คุณหนึ่งโรงเรียนสมมุติมีคนพิการเข้ามานะคุณต้องรับ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกอะไรพวกเนี้ยคุณต้องมีอย่างน้อยแล้วหนึ่งตึก มีห้องน้ำคนพิการมีทางลาดอย่างเงี้ยเพื่อให้เขาได้เรียน
อืม อืม
มีแค่ตึกเดียวก็ได้อาจจะไม่ต้องมีทุกตึก
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะยังมีเรื่องราวของน้องกระปุกนะคะเรื่องนี่คือเบื้องต้นเองนะจะเป็นเรื่องของชีวิตของน้องว่าน้องเขาโตมายังไงหรืออะไรค่ะช่วงหน้ายังมีเรื่องราวของน้องกระปุกอีกค่ะแป๊บเดียวค่ะ ค่ะ
แต่พอโตมาเรารู้ว่าไอ้อย่างเงี้ยคือพิการนะเราไปทำอย่างอื่นน่ะอาจจะยากถ้าเข้ามาปกติอย่างเงี้ยหนูว่าก็ไม่จำเป็นต้องถอยออกแต่ถ้าเข้ามาบางทีมันมาหวังผลประโยชน์จากเราอะค่ะ
อืม กระปุกคะกระปุกคิดว่า ในมุมมองของน้องเองเนี่ยผู้หญิงพิการเนี่ยที่เรียนจบแล้วเนี่ยต้องมีงานทำกระปุกว่าจริงไหม
จริงค่ะ
อืม
เพราะเราตั้งใจเรียนเพื่อจะไปประกอบอาชีพอยู่แล้ว
แล้วมันได้มีงานจริงไหม
มีจริงค่ะแต่ว่าได้มาด้วยความยากลำบากเหมือนกัน <chuckles> ใช่ค่ะ
อื ม ได้มาด้วยความยากลำบากอันนี้คือเป็นยังไงขยายหน่อย
ทุกอาชีพคือเราจะมีความใฝ่ฝันว่าอยากเป็นอันนู้นอันนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่พอโตขึ้นมาในระดับหนึ่งเราก็จะดูความเป็นจริงว่าเราทำได้ไหมใช่ไหมคะอย่างหนูเนี่ยเมื่อก่อนก็อยากเป็นหมออยากเป็นครูอะไรตามปกติของเด็กแต่พอโตมาเรารู้ว่าไอ้อย่างเงี้ยคือพิการนะเราไปทำอย่างอื่นน่ะอาจจะยากก็เลยอยากทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็เลยเรียนมาทางนี้โดยตรงแล้วก็หางานทีเนี้ยมีความชอบด้านเกมอยากทำงานเกี่ยวกับเกม แต่พอ
อืม
ไปสมัครจริงเนี้ยคือด้วยบริษัทเกมพวกเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในเมือง การเดินทางอะไรก็ไม่สะดวกเราเลย แค่เรา
อืม
ลง BTS ลงไปปุ๊บโอ้โฮฟุตบาทคือเรื่องเดินทางอะยากมากกับการไปทำงานที่เราใฝ่ฝัน
ค่ะอืม
เราก็ต้องอาจจะหลีกไปทางอื่นแทนเพราะว่าคือเราพยายามและพยายามหนูพยายามหางานอยู่ประมาณ6เดือนเลยค่ะตั้งแต่จบก็คือไม่ได้เลย
อืม ถ้าคนพิการเนี่ยที่อยากจะทำงานจริงๆเนี่ย เขาจะต้องมีความพยายาม มากพอที่จะหางานด้วยไหม
ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะแต่จริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าทุกอย่างมันรองรับอยู่แล้วค่ะการ
ตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ถ้าทุกอย่างมันรองรับหนทางสะดวกเดินทางง่ายหนูว่ามันเราก็มี
ค่ะ
choice ให้มากขึ้นน่ะค่ะไม่ต้องจำกัดอยู่แค่1
อืม
2 3
อันนี้พี่ก็เห็นด้วยนะคือณตอนนี้เนี่ยห้วงเวลามันเปลี่ยนไปแล้วเรามีกฎหมายที่รองรับในเรื่องของการประกอบอาชีพของคนพิการ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดจะพูดกันจริงๆแล้วเนี่ย ตอนนี้เนี่ยงานเนี่ยเยอะกว่าตัวคนพิการอีกนะบริษัทหลายบริษัทเลยนะที่เขาเนี่ยหาตัวคนพิการเพื่อที่มาทำงานในบริษัทของเขาเอง100คนต้องรับคนพิการเข้าทำงาน1คนมันมีกฎหมายข้อนี้ด้วยซึ่งคนพิการทั่วไปเขารู้
ค่ะ
แต่ว่าบางคนที่เป็นผู้ประกอบการบางคนไม่ทราบนะ พี่ว่าอันนี้เนี่ยมันก็ทั้งสองฝ่ายแหละแต่ตอนนี้ทางภาครัฐค่อนข้างจะเปิดกว้างมากขึ้นเพื่อให้คนพิการเข้าไปทำงาน
ค่ะ หนูว่าคือมองภาพรวม ทั้งสองแบบก็คือถ้าเขารู้จักเราอะเขาก็จะรู้แหละว่าเราทำงานได้
ค่ะ อืม
ใช่แต่เราอาจจะบอกเขาว่าอะไรที่เราไม่ไหวอะไรที่เราไม่ได้อย่างเงี้ยก็บอกเขาไป
ในการอยู่ร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะน้อง ทั้งในแบบเอกชนแล้วก็ในส่วนของรัฐบาลเนี่ย การปฏิบัติตัวที่เขาปฏิบัติกับเราเนี่ยคือเขาปฏิบัติยังไงบ้าง
มันก็ไม่ถึงว่าแตกต่างมาก คือถ้าสมมุติว่าคนไหนที่รู้สึกว่าความพิการไม่ได้กระทบกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะคุยพูดคุยกับเราปกติเลย
อืม
เหมือนเป็นเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งแต่ถ้าบางคนที่เขารู้สึกว่า
ค่ะ
พิการมาทำงานทำไม
อืม
มันสร้างความลำบากให้คนอื่นด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยต้องมาคอยดูแลด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเลือกที่จะไม่ค่อยคุยกับเราไม่สุงสิงกับเราอืม
คือทั้งหมายถึงสองที่เลยใช่ไหมอันนี้คือพูดถึงภาพรวมในสังคมเลยเนาะ
อา โดยรวมเลยใช่ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าเขาแบบ รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้กระทบอะไรกับเขาเขาก็จะคุยเป็นปกติช่วยเกินไปไหมช่วยสุดๆเลยทุกอย่างแบบ
อ่า มีบ้างเคยเจอมาบ้างเหมือนกันช่วยทุกอย่างเลยเราไม่ต้องทำอะไรเลย <chuckles> ก็มีแต่ว่าเราก็จะบอกเขาว่าโอ๊ยพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูทำแทนเดี๋ยวหนูทำให้มันอันนี้หนูทำได้อยู่แล้วอย่างเงี้ย
อืม เออเนาะ อืม แล้วแบบไหนที่แบบเป็นสิ่งที่คนทั่วไปควรจะปฏิบัติกับคนพิการ
ถ้าทั่วๆไปเลยหนูมองว่าสมมุติว่าเราเจอคนพิการตามห้างตามอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเขากำลังทำอะไรอยู่แล้วดูเหมือนกับต้องการความช่วยเหลือก็แค่เดินเข้าไปถามเขาว่ามีอะไรให้ช่วยไหมอะไรอย่างเงี้ยช่วยให้พี่ช่วยไหมให้น้องช่วยไหมอย่างเงี้ย ก็ได้แต่ถ้าสมมุติว่าเขาเดินอยู่เฉยๆเข็นอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปล่อยเขาไปเพราะบางทีหนูชอบเจอสายตาไม่ได้คำพูดนะคะสายตาที่มองแบบ หัวจดเท้าอะไรอย่างเงี้ยว่า
มาทำไมเนี่ยอะไรเงี้ยเหรอ
อืมใช่มา
อืม
ทำไมต้องมาเข็นห้างอะไรอย่างเงี้ยเข็นในห้างทำไมอะไรอย่างเงี้ย
เอออ้าวแล้วอย่างถ้าเกิดสมมุติว่าในกรณีที่เราอะเป็นผู้หญิงพิการล่ะ กระปุกคิดว่าเขาควรจะ ปฏิบัติกับเราแบบไหน
ถ้าเป็นผู้หญิงพิการก็คือถ้าจะช่วยเหลือก็ถามก่อนเลยเรื่องสำคัญ
อืมเพราะบางทีการมาช่วยของเขามันอาจจะแบบ ล่วงล้ำเราเกินไปเนาะ
ใช่ค่ะเราก็จะรู้สึกไม่ปลอดภัยด้วยบางทีเข้าใจว่าเขาอาจจะอยากช่วยแต่ว่าบางทีเราก็จะตกใจเฮ้ยเข้าถึงตัวเราเลยเหรออะไรเงี้ย
อืม อืมๆ
หนูแนะนำว่าถามก่อนว่าอยากให้ช่วยไหม ให้ช่วยตรงไหนไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าอยากช่วยเขาก็จะบอกเลยแต่ถ้าเขาบอกไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยก็แสดงว่าเขายังพอทำได้
อะไรที่มันควรที่เราน่าจะแบบถอยออกอย่างเร็วที่สุดเวลาที่เจอ คนในทั่วไปในสังคม
ถ้าเข้ามาปกติอย่างเงี้ยหนูว่าก็ไม่จำเป็นต้องถอยออกแต่ถ้าเข้ามาบางที มันมาหวังผลประโยชน์จากเราอะค่ะมันก็เคยเจออย่างเงี้ย
มันมีไหม
มีค่ะ
อืม
อย่างเช่นอันนี้หนูไปคอนเสิร์ตด้วยหนูชอบไปคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีบางทีมาสนิทกับเราเพราะเราแบบนี้พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ บางทีเราไปไหนก็คนเขาก็จะเอออะให้น้องเข้าก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็จะมาสนิทกับเราสนิทกับเรา
เพราะอยากเข้าไปพร้อมกับเรา
ใช่ ก็มี
อืม
คือหวังให้เรา มีประโยชน์กับเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะการอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยระหว่างคนพิการกับคนไม่พิการเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยกับผู้หญิงพิการเนี่ยนะคะ บางทีเราอาจจะต้องใช้ใจเนาะใช้จิตใจเนาะในจิตสำนึกอะไรเงี้ยในการที่จะอยู่ร่วมกันรวมทั้งในเรื่องของ การรู้จักและเข้าใจ ถ้าเกิดว่าเรารู้จักและเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้นเนี่ยก็จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะพี่ว่านะคะ
ค่ะ
ค่ะในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะยังมีเรื่องราวของความรักแน่เพชรบอกแล้วว่าน้องเขาเป็นคนหน้าตาดีเพชรก็เลยแบบ เออนางต้องมีนางต้องมี <laughs> งั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยนะคะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของมุมมองทัศนคติในเรื่องความรักของน้องกันค่ะ
คือต่างคนต่างโชคดีมากกว่าที่มาเจอกันคือแต่ดีอย่างเดียวอะมันก็คงไม่พอมันก็คงไม่ทำให้เราอยู่กันได้นานค่ะ
ค่ะ
คือสำคัญเลยต้องเข้าใจว่าเฮ้ยเราพิการนะ
อ้าวคุณผู้ชายที่ดูรายการกัลยายลตอนนี้เนี่ยนะคะโอ้โหช่วงนี้สำคัญมากนะเพราะว่า เราจะมาพูดถึงเรื่องของมุมมองความรักทัศนคติของแขกรับเชิญของเรานะคะซึ่งเป็นผู้หญิงพิการนะคะอย่างนี้กระปุกจ๋า ในมุมมองของกระปุกเนี่ยผู้หญิงพิการเนี่ยเวลาเขาเลือกคู่เนี่ยเขาแบบ เขาดูกันยังไง
ถ้าส่วนตัวหนูก็คือ ดูว่าเขาเข้าใจเรามากแค่ไหนเขาเข้าใจความพิการของเราไหม
ค่ะ
คือคนดีอ่ะหนูเชื่อว่าใครๆก็อยากได้ไม่ว่าจะผู้หญิงปกติผู้หญิงพิการ
อืม
คือแต่ดีอย่างเดียวอ่ะมันก็คงไม่พอมันก็คงไม่ทำให้เราอยู่กันได้นานค่ะ
ค่ะ
คือสำคัญเลยต้องเข้าใจว่าเฮ้ยเราพิการนะ จริงๆแล้วอ่ะ คือต้องพร้อมที่จะดูแลเราไป กันตลอดนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องคิดว่าเสน่ห์ของผู้ชายที่แบบสำคัญมากๆในการที่จะ เข้ามาใช้ชีวิตร่วมกับเราหรือว่าเสน่ห์ผู้ชายเนี่ยที่เราจะทำให้เรามองแล้วก็สนใจเนี่ย อยู่ตรงไหน
ค่ะความจริงใจเขาอันดับหนึ่งเลยสำหรับหนูนะคะก็คือถ้าเขาดูว่าจริงใจและดูว่ารับเราได้แน่ๆ
อืม อืม
พร้อมที่จะดูแลเราไปอย่างเงี้ยก็
อืม
เริ่มคุยเริ่มเปิดใจ
เอื้ออาทรซึ่งกันและกันมากแค่ไหนอย่างงี้เปล่า
ใช่ใช่ค่ะก็คือเขาพร้อมที่เห็นเรานั่งวีลแชร์อย่างเงี้ยก็คือไม่ได้จู่โจมเข้ามาแบบน่าตกใจนะคะคืออะให้ช่วยไหมอะไรที่หนูเคยบอกก็คือให้ช่วยไหมมีอะไรให้ช่วยไหมแล้วคือเข้ามาคุยกับเรา
อืม อืม
คือมาพูดคุยมา แลกเปลี่ยนความคิดกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยๆดูแลกันไปอย่างเงี้ย
การที่แต่งงานการที่ผู้หญิงพิการกับผู้ชายไม่พิการเนี่ยแต่งงานกันหรืออะไรเงี้ยถือว่าแบบเป็นบุญของเรามากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยที่ได้ผู้ชายคนเนี้ยมาเป็นคู่ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็คือเนี่ยหนูก็เจอกับตัวมีแฟนที่เป็นคนปกติแต่เราพิการ
อืม ค่ะ อืม
ทุกคนรอบๆข้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าโอ้โฮโชคดีมากเลยนะอย่างงั้นอย่างงี้ยิ่งผู้ใหญ่ก็จะบอกว่าเนี่ยถ้าเขาผิดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องยอมนะเพราะว่าเขาอุตส่าห์มาเลือกเราใช้คำว่าอุตส่าห์เลยนะคะอุตส่าห์มาเลือกเราแล้วอย่างเงี้ยจริงๆเขาเป็นคนปกติเขาสามารถเลือกผู้หญิงได้เยอะแยะแต่เขาเลือกเราอย่างเงี้ย
อืม อื ม อืม
คือเราต้องยอมเขาเราต้องรู้สึกว่าเราอะโชคดีมากเป็นบุญของเรามากใช่
ต้องดีกับเขามากๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
คือเขาทำอะไรผิดก็ต้องยอมหนูก็เลยสวนไปว่า
อืม
มันไม่ใช่นะคือคนเราอะ ถ้าคุณไม่ดีพอแล้วเขาไม่ดีพอเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เลือกกัน
อืม
คือต่างคนต่างโชคดีมากกว่าที่มาเจอกัน
อืม
หนูคิดว่าอย่างนั้นเพราะว่าคุณก็ต้องมีดีเขาก็ต้องมีดีไม่งั้นจะรักกันได้ยังไง
ค่ะ ใช่มันคือจริงๆแล้วเนี่ยการใช้ชีวิตคู่ของคนพิการกับคนไม่พิการเนี่ยมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเนี่ยพี่ส่วนตัวพี่เองพี่คิดงั้นเหมือนกันว่า มันเป็นเรื่องของความเอื้ออาทรทั้งคู่ที่มีต่อกันเราน่าจะบอกกับสังคมยังไงดีให้เขาเข้าใจแบบเนี้ยเหมือนเรา
คือผู้หญิงพิการอะ ทุกคนก็จะมีดีในตัว
อืม
เหมือนคนทั่วๆไปแหละค่ะมีความคิดดีหรือไม่ก็มีบางอย่างที่เขาเป็นจุดเด่นของเขา
ค่ะ อืม
แล้วก็คือถ้าคุณผู้ชายชอบ
อืม
ในจุดนั้นคุณก็เข้ามาคุยเข้ามาจีบเข้ามาอะไรก็ว่าไปแต่ถ้ามันคลิกตรงกันอย่างเงี้ยก็เป็นแฟนกัน
อืม ถ้าการที่สังคมทั่วไปเนี่ยจะรู้จักและเข้าใจผู้หญิงพิการคนหนึ่งเนี่ย ควรที่จะต้องมองอะไรก่อน
ถ้าสมมติว่าอยากรู้จักผู้หญิงพิการสักคนหนึ่งหรือว่าชอบคนคนนี้สักคนหนึ่ง
อืม
คุณก็แสดงความจริงใจไปเลยเข้าไปคุยเลยหนูว่าการเข้าไปคุยง่ายที่สุดแล้วค่ะแล้วก็ขออย่างเดียวคือจริงใจกับเขาจริงใจที่นี้คือเข้าใจด้วยว่าเขาจริงๆแล้วอ่ะเราบางคนอาจจะมองข้ามไปว่าเขาพิการแต่มันจะมีบางจุดที่สมมติอย่างหนูอย่างเงี้ย คือที่หนูเป็นแฟนกับพี่ทุกวันนี้นะคะที่แฟนหนูคือหนูประทับใจเพราะว่า เขาจริงใจและเขาอะมองว่าเรารู้ว่าเราพิการ
อืม
แล้ววันเกิด เขาเลือกที่จะ ซื้อรถเข็นใหม่คือการซื้อรถเข็นมันเป็นอะไรมันเป็นแขนขาของเราอะค่ะแล้วเขาเข้าใจว่าสิ่งเนี้ยคือจำเป็นกับเรา
อืม อืม
แล้วเขาเข้าใจคือรู้เลยว่าเขาเข้าใจว่าเราอะพิการนะยังไงก็ยังพิการอยู่แต่ว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรกับเขา แล้วเขาก็พร้อมที่จะ support เราไปอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกต้องนะมันเป็นการที่อยู่ร่วมกันแบบที่เข้าใจกันแล้วก็รู้จักกัน
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนในสังคมอาจจะไม่ใช่เป็นคู่รักอะคะ
ก็คล้ายๆกันนะคะถ้าเราจริงใจจริงใจอยากคุยกับนี่เป็นเพื่อนอยากช่วยเหลืออยากร่วมงานกันก็คุยเปิดใจ
อืม
แล้วก็ลองถามเขาว่าสมมุติว่าเรื่องงาน
อืม
อันนี้คุณทำได้ไหมอันนี้คุณทำไม่ได้เดี๋ยวเรา สอนหรือเราช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นทีมเดียวกัน ถ้าคุณไม่ชอบไม่อยากคบกับคนพิการไม่อยากมีเพื่อนร่วมงานพิการหรือว่าไม่อยากอะไรเงี้ย หนูสู้ว่านิ่งไปเลยคือไม่ต้องยุ่งกันเลยดีกว่า
อืม
แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าโอเคคุณชอบคุณก็คุยคุณก็ช่วยเหลือกัน
ก็เป็นเพื่อนเป็นฝูงกันไป
ใช่ก็เอื้ออาทรกันไป
ค่ะเป็นมุมมองที่เพชรคิดว่า ได้อะไรเยอะนะกับการที่เราจะมาคุยกับผู้หญิงพิการคนหนึ่งเพื่อที่จะได้รู้จักแล้วก็เข้าใจเธอมากขึ้นอย่างที่เพชรบอกนะคะว่า ผู้หญิงพิการเนี่ยก็คือผู้หญิงคนหนึ่งธรรมดาในสังคมนี่แหละเพียงแต่ว่าเขาก็มีความพิการเพิ่มขึ้นมาคือมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งเพิ่มขึ้นมาแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราก็คือคนคนหนึ่งสมาชิกคนหนึ่งในสังคมเหมือนกับคนทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยวันนี้รายการกัลยายลของเราเดินทางมาถึงท้ายรายการแล้วนะคะเพชรกับน้องกระปุกคงต้องลาไปก่อนถ้ามีโอกาสจะเชิญกระปุกมาคุยด้วยอีกนะคะเพราะว่าชอบมุมมองของเธอวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนแล้วเนอะ
ค่ะ
กลับมาพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สิทธิคนพิการ
พวกแบบ
ไม่ได้เลย
เบี้ยรับคนเบี้ย
อ๋อ เบี้ยคนพิการค่ะที่เดือนละ800อย่างเดียว
อ๋ออย่างเดียวอย่างแบบเราไปขึ้นรถไฟฟ้าฟรีหรืออะไรอย่างงี้ได้ขึ้นไหม
ไม่ค่อยได้ใช้ใช่
แต่เหมือนแบบ บางทีเราอาจจะยังไม่รู้เนอะว่าสิทธิจริงๆมันมีอะไรบ้างเนอะ
จริงๆหนูก็ยังไม่ค่อยรู้เหมือนกัน
ใช่ไหม